สองตายายจะไปเที่ยว
Yeah. That bloody pool's expensive, five pounds fifty for half hour. Well done, Jimmy. Yes. Wow. You don't know.
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าด้วยค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าปุ๋ย
Ah, look.
อ๋อ
Yeah, he's got four
วันนี้ป้าปุ๋ยมาเที่ยวเซ็นเตอร์พาร์คเด้อค่ะเด้อ
Yeah.
มื้อนี้พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวเซ็นเตอร์พาร์คเด้อค่ะเด้อ พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำเนาะ สองปีแล้วบ่ได้ไปไสก็เลยได้โอกาส พาเขามาเที่ยวเซ็นเตอร์พาร์คค่ะ มันจะเป็นป่าเนาะค่ะเนาะ เขาจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวในป่าเด้อค่ะเด้อ ต้นไม้นี่เต็มเลย ที่พักเป็นพันๆหลังเด้อค่ะเด้อ มันจะเป็นบ้าน
Isn't it? We'll get this car moved later. No stickers on it already.
Car inspector.
Yeah. Yeah. We could have left there, right? Yeah. Her niece is going to buy one.
อันนี้ก็สิเป็นเป็นบ้านพักต่างๆ มันจะเป็นหลังเด้อค่ะเด้อ หลังหนึ่งก็ประมาณสามสี่ห้องนอนเนาะค่ะเนาะ เอาให้เช่าเป็นหลัง เป็นโรงแรมก็มีค่ะ เป็นโรงแรม แต่ว่าถ้าเราเช่าเป็นหลังนี่เราจะสามารถทำอาหารกินได้เนาะค่ะเนาะ ป้าปุ๋ยจะมาบ่อยค่ะ พาหลานๆมาเที่ยว
Company van, right
พาลูกๆ พาลูกหลานๆมา อันนี้ก็จะเป็นอ่าเซ็นทรัลเด้อค่ะเด้อ มันจะมี เขาจะมีให้ให้ให้เล่นหลายอย่างค่ะ แต่ว่าเราก็ต้อง
Yeah,
เราก็ต้อง
back now.
เสียเงินเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะ ว่าเราจะเล่นอีหยังแบดมินตัน การปีนป่ายให้เด็กน้อยปีนป่ายมีค่ะมี มีหลายค่ะ นี่ก็ลูกหลาน ลูกลูกชายกับหลานชายสามคน พ่อกับลูกตีแบดมินตันกัน
Weekends, you know.
มีแต่หลานชายค่ะหลานสาวบ่มีเนาะ
Yes.
นี่ล่ะค่ะชีวิตป้าปุ๋ยอยู่แต่กับลูกลูกหลานๆจั่งซี้ล่ะค่ะ
Wow. Ha ha ha.
ถึงสิบ่แม่นลูก ถึงบ่แม่นลูกเราก็เป็นลูกสามีของเราเนาะค่ะเนาะ เราก็ฮักเขาคือลูกของเราเนาะค่ะหลานๆก็ฮักเขาจั่งหลานเราเนาะค่ะเนาะ ลูกเขาก็เหมือนลูกเรา ลูกเราก็เหมือนลูกเขา แต่ว่าป้าปุ๋ยบ่มีลูกเด้อค่ะเด้อ ก็นี่ล่ะก็เอาเขานี่แหละเป็นลูกเป็นหลานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่แต่ละหลังเนาะมันก็จะมีบ้านเลขที่บอก ห้าสามหนึ่ง บางทีป้าปุ๋ยก็ย่างหลงเด้อค่ะเด้อมีหลายครั้งคือกันที่มาแล้วย่างหลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเยอะ เป็นพันๆเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะชื่อหมู่บ้าน เมโพว่าซั่นว่ามันก็จะมีหลายหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อ
นะ นี่ก็สิย่างไปเซ็นทรัลแล้วค่ะเด้อไปไป ใจกลางเซ็นทรัลพาร์คเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีร้านอาหารมี มีหลายอย่างให้เล่นค่ะ เบิ่งอันนั้นค่ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ อันนี้ก็สิเป็นหม่องปีนเด้อค่ะเด้อปีนป่าย พวกที่บ่เคยปีนป่ายเนาะ ถึงแล้วค่ะ นี่ก็สิเป็นร้านอาหารเป็น เป็นบาร์เป็น
Someone's towel there, isn't it?
อือฮึ หม้องว่ายน้ำก็อยู่ในนี้เด้อค่ะเด้อ พื้นที่เป็นพันไร่เด้อค่ะเด้อ ป่าเห็ดป้าปุ๋ยทั้งนั้นนี่ป้าปุ๋ยเคยมาเก็บเห็ด สมัยสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ ประมาณสิบปี สิบปีที่แล้วล่ะค่ะป้าปุ๋ยเคยมาเก็บเห็ดแถวนี้เนาะ บ่แม่นเคยมาเก็บเห็ดมาเที่ยวเซ็นเตอร์พาร์คนี่ล่ะแต่ว่า มาเจอเห็ดเห็ดเผือกนี่ล่ะค่ะ แต่ออกเหลืองเต็มอยู่บัดนี้ป้าปุ๋ยว่าโอ้โหมันเห็ดอีหยังว่าซั่น เจอฝรั่งเขาเก็บบัดนี้ ก็เลยถามเขาเขาบอกว่าเออเห็ดอันนี้ล่ะแซ่บว่าซั่นว่า ก็เลยเก็บนำเขาค่ะ สองตายายจะไปเที่ยว มาเซ็นเตอร์พาร์คค่ะ มาเที่ยวเซ็นเตอร์พาร์คด้วยค่ะเด้อ มาเที่ยวเซ็นเตอร์พาร์คกับป้าปุ๋ยมา Say hello Hello old friend สวัสดีครับ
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 ฝากช่องด้วยนะครับ Saying ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องมาครับ
ฝากช่องป้าปุ๋ยฝากช่อง
ฝากช่องบอยบายครับ
เว้าได้เท่านี้ล่ะค่ะ เว้าบ่ได้หลาย ลูกๆหลานๆไปก่อนแล้วค่ะ ไปจะไปว่ายน้ำกันเนาะค่ะเนาะ จะไปเซ็นเตอร์พาร์ค
Going, going for a swim.
ไปว่ายน้ำค่ะหลานลูกกับหลานไปก่อนแล้ว ไปตีแบดมินตันก่อนนะนี่หกโมงแล้วค่ะหกโมงแล้วเนาะ
Badminton.
ไปตีแบดก่อน นี่นัดตีแบดค่ะ book ไว้หกโมง ถ้าตีบัตรตีแบดสี่สิบห้านาทีก็สิไปว่ายน้ำต่อเด้อค่ะเด้อ เจอกันอยู่แบดมินตัน ไปตีแบดมินตันเนาะค่ะเนาะ
Yeah. That bloody pool's expensive. Five pound fifty for half hour. No way.
Used to be used to be one pound a time
Uh, yeah, yeah,
a game.
yeah. Yes, piss take. Take the piss.
ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ เบิ่งต้นไม้ค่ะ มาสูดออกซิเจนเนาะค่ะเนาะ ออกซิเจนที่บริสุทธิ์ บ่น่าเชื่อเนาะว่าเขาจะมาสร้างอ่า แหล่งอ่าที่ท่องเที่ยว ในป่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะป้าปุ๋ยมักหลายธรรมชาติแบบนี้มักมัก เบิ่งวิวก็งามค่ะ เบิ่งอากาศดีดีมื้อนี้